ศีลข้อไหนที่สำคัญที่สุด บางคนนะครับก็มีเงินมีทองมากมายนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีความสุข เหตุผลที่มีเงินมีทองแล้วไม่มีความสุขเพราะอะไร เพราะว่าจริงๆเงินทองเนี่ยให้แค่ความสะดวกสบายเท่านั้น บางครั้งการที่เรามีกลับเป็นภาระด้วย กลัวว่ามีคนจะมาขโมย มีคนจะมายืม กลัวรักษาไว้ไม่อยู่อีก บางครั้งมันก็เป็นเพียงความสุขแบบโลกโลก ลองดูนะครับว่าถ้าคุณลองทำสิ่งนี้คุณอาจจะมีความสุขมากกว่านั้น ก็คือการรักษาศีลนะครับ เพราะว่าการรักษาศีลทำให้เราอ่ะไม่เดือดเนื้อร้อนใจ และทำให้เราอ่ะมีความกล้า เวลาไปหาคนอื่นหรือไปมองหน้าคนอื่นเนี่ย เราจะกล้าที่จะสบตาเขา ศีลเนี่ยในปกติเนี่ยก็คือศีลห้านะครับ ศีลห้ามีอะไรบ้าง หนึ่ง การไม่ฆ่าสัตว์ สอง การไม่ลักทรัพย์ สาม การไม่ผิดลูกผิดเมียคนอื่น สี่ การไม่โกหก ห้า การไม่ดื่มของมึนเมา แล้วก็มีคนถามนะครับว่าศีลข้อไหนเนี่ยที่สำคัญที่สุดก็คือข้อห้า เพราะว่าข้อห้าเนี่ยเป็นการที่เราเนี่ยเอาสิ่งไม่ดีเข้ามาในตัวเองแล้ว ยังทำให้เราเนี่ยขาดสติด้วย เพราะฉะนั้นการขาดศีลข้อห้าเนี่ยอาจจะทำให้ศีลอีกสี่ข้อของเราเนี่ยขาดไปด้วยเลย แต่บางคนน่ะก็จะบอกว่าเฮ้ยเราอ่ะต้องฆ่าสัตว์เพื่อที่จะเลี้ยงชีวิตของเราต้องไปทำอาหาร หรือบางคนเนี่ยต้องไปพูดเจรจาขายของพูดความจริงทั้งหมดไม่ได้แล้วจะทำยังไงอ่ะโอ๊ยมันยากคงรักษาไม่ได้หรอก ทีนี้ลองตั้งคำถามกับตัวเองดูนะครับว่าถ้าเราอ่ะเลือกได้นะ หนึ่งใส่เสื้อผ้าที่ขาดกับสองเราแก้ผ้าไม่ใส่เสื้อผ้าเลย เราอ่ะจะเลือกแบบไหน แน่นอนครับ ทุกคนก็ต้องเลือกใส่เสื้อผ้าที่ขาดบ้างก็ยังดีกว่าที่ไม่ใส่เลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนน่ะลองตั้งใจดูนะครับ รักษาศีลได้บางข้อก็ยังดีกว่ารักษาไม่ได้สักข้อเลย แล้วคุณจะรู้นะครับว่าความสุขโดยที่เราไม่ต้องพึ่งเงินทองต่างๆ หรือพึ่งปัจจัยภายนอกเนี่ยมันมีอยู่จริง